ทาสอดได้แต่เจ้านายแมวเหมียวต้องอยู่ดีกินดีคำพูดเล่นๆนี้นะคะ ใกล้เป็นจริงเข้าทุกทีแล้วค่ะ เพราะในปีที่แล้ว ตลาดสัตว์เลี้ยงในประเทศไทย มีมูลค่ากว่า 7.5 หมื่นล้านบาทกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาไปเจาะความคลั่งรักของเหล่าทาสแมว สู่การขยายตัวของตลาดสัตว์เลี้ยง ที่พุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่ในปีพศนี้กันเลยค่ะ จากเทรนด์ Pet Pawrent ที่มาแรงอย่างต่อเนื่องที่คนเลี้ยงสัตว์เป็นเสมือนสมาชิกในครอบครัว ให้ความใส่ใจดูแลกันมากขึ้น ทั้งในเรื่องอาหารการกิน สุขภาพ และความสุขของน้องๆ ส่งผลให้มีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น หากเจาะลึกลงไปในตลาดทาสแมว เราจะพบว่าอาหารและของใช้ที่ทาสแมวจับจ่ายใช้สอยกันเป็นอันดับต้นๆ ได้แก่ 1. อาหารเม็ด ประมาณ 4,200 บาทต่อปี 2. ทรายแมว ประมาณ 2,400 บาทต่อปี 3. ของเล่น ประมาณ 2,400 บาทต่อปี 4. อาหารเปียก ประมาณ 1,800 บาทต่อปี และ 5. ขนม ประมาณ 1,200 บาทต่อปี จะเห็นได้ว่าตลาดธุรกิจอาหารและขนมของน้องแมว รวมถึงของเล่นยังคงเป็นที่ต้องการของเหล่าทาสแมวอย่างต่อเนื่อง นับเป็นโอกาสที่น่าจับตามองของผู้ที่สนใจทำธุรกิจในตลาดนี้กันค่ะ